คือทุกคนต้องวางอคติลงก่อน คำว่าอคติต่อให้หนูเคยมีอคติกับพี่บอยนะ หนูยอมรับเลยว่าหนูเคยมีอคติกับพี่บอย แล้วทุกครั้งที่พี่บอยพูดอะไรมาเนี่ยหนูจะไม่เชื่อ คือไม่ว่าเนี่ยต่อให้พี่บอยพูดอย่างเงี้ยผมอย่างนั้นอย่างนี้ผม หนูก็ไม่เชื่อเพราะหนูมีอคติ ถูกไหม คนที่เขาจะไม่เชื่อเพราะเขาเขามีอคติในใจแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ายังยังรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ในใจว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ทำไมต้องทำไมยังเอาง่ายๆทำไมยังสงสัยเรื่องเรื่องของเราอยู่ ก็ลองเปิดใจดู ตัดคำว่าอคติออกไป มองอีกมุมนึง สมมติว่าพี่บอยบอกว่า ผมเป็นคนผลักดันแอนอรดีนะ ถ้าคนที่เขามีอคติเขาก็จะมองว่า เฮ้ยสิมาผลักดันอีหยังเขาก็เก่งของเขามาเองค่ะ คุณจะมาผลักดันอะไร อันนี้คือคนมีอคติ แต่ถ้าคนที่เขามีอีกหนึ่งหนึ่งมุมมองที่ไม่ใช่มีที่ที่ตัดอคติออกไป เขาก็จะคิดว่า เออ มันก็จริงว่ะ คืออย่างที่ผ่านมา ก็จะบอกว่าพี่บอยไม่ได้ทำอะไรให้แอนเลยก็ไม่ก็ไม่ใช่ พี่บอยคือคนที่อยู่ข้างหลังตลอดเสมอ ถ้าลำถ้าให้คิดดูเลยว่า ถ้าลำพังแอนเดินคนเดียวแอนคงไม่มาไกลขนาดนี้ อันนี้คือมันเป็นสองพลังรวมกัน มันเลยหนุนกัน มันเลยทำให้แอนมีวันนี้